จะได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ด้วย พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รัฐราช ลำดับที่หนึ่ง ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และวางพวงมาลา ในนามโรงเรียนเบญจมา
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวกรกนกดาศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวาระวันคล้ายวันสวรรคต ปีที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี สร้างขึ้นเป็นราชภีอุทิศถวาย สนองพระเดชพระคุณ สมเด็จพระปิยมหาราช ด้วยทรงพระราชภาระฝักใฝ่พระราชหฤทัย ที่จะให้การศึกษาของประเทศสยาม ก้าวขึ้นสู่ความเจริญวัฒนา ด้วยพระบรมราโชบาย เป็นอเนกประการ ทั้งได้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภก แก่การศึกษาของสยามรัฐ เป็นนิพัทธ์ตลอดมา เหตุนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้า จึงมีจิตสมานฉันท์ประชุมกันณที่นี้ เพื่อแสดงความภักดีและความกตัญญูกตเวทีให้ปรากฏ แม้จะเสด็จสวรรคตล่วงไปแล้วกว่าศตวรรษ แต่อาณาพระบารมียังแผ่ชัด ขจัดพยันตรายให้คลี่คลายมาลายพันธ์ แก่โรงเรียนอันเป็นสมเด็จพระบรมราชปิโยรส ทรงพระราชอุทิศ อยู่เป็นนิจสม่ำเสมอ ขอพลานุภาพแห่งพระราชธรรมจรรยา ที่ทรงดำรงไว้ด้วยดีมาตลอดพระชนม์ กอบกับกุศลบุญกิริยา ที่ข้าพระพุทธเจ้าได้สั่งสมบำเพ็ญ จงประมวลเป็นทิพยสุขเกษมสิรินิธิบุญ แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระปิยมหาราช ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง แม้สถิตอยู่ในทิพยพิมานใด ขอผลแห่งกุศลนี้จงตามเสด็จไปเพิ่มพูนพระเกษมสุข ในทิพยสมบัติ ให้เป็นเครื่องเปรมปลื้มในพระราชหฤทัย ณทิพยสถานที่นั้นจงทุกเมื่อเทอญ
ทั้งหมดถวายความเคารพ ถวายบังคม ถวายบังคม